สวัสดีครับสำบายดีพี่น้อง สวัสดีครับผมนะครับ อยู่กับบ่าวพรเนาะมื้อนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
คือบ่าวพรก็จะเปิดคลิปให้เจ้าเบิ่งเด้อ มีคนลาวออกมาแสดงความคิดความเห็นเกี่ยวกับประเทศไทย ตอนนี้มีการเลือกตั้งเนาะเพิ่นว่าคนไทยนี่วุ่นวายคนไทยนี่มีเปลี่ยนนายกตลอดเพิ่นว่าบ่มักระบอบนี่ระบบนี่เพิ่นว่าอ่ะไปเบิ่งคลิปนำกัน
ຈະເລີນແຕ່ບໍ່ສະຫງົບ ກູເຄົາລົບແບບນີ້ດີກວ່າ ຈະເລີນແຕ່ວຸ່ນວາຍ ປ່ຽນນາຍົກຕະຫຼອດ ກູເຄົາລົບພັກດຽວດີກວ່າ
แล้วคิดจังได
ในมุมมองข่อยบ่แล้วว่าเป็นบ่อยบ่ดี
แล้วว่าประเทศไทยนี่วุ่นวายแล้วว่าขออยู่แบบ สงบสงบคือลาวถึงที่บ่เจริญก็สร้างแล้วว่ะ เออคือเปลี่ยนนายกบ่อยตลอดประเทศไทยเนี่ยเขาเจ้าว่า
คือว่าแหล้ว
คืออันนี้คือบ่าวลาวใต้เด้รู้จักบ่าวลาวใต้อยู่ติ
รู้จักแต่ว่าคือว่าแหละ
เป็น FC เพิ่นเนาะ
แนวคิดเราก็ คิดว่าเราคิดถูกเนาะแต่ในมุมมองเราก็มองว่าการเปลี่ยนนายกบ่อยเนี่ยมันก็ดีเนาะทุกประเทศก็ต้องแบบ
อืม
สับเปลี่ยนกันขึ้นมาเพื่อพัฒนานะคือประเทศไทยเพิ่นก็ เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงพัฒนา
คือแบบ4 ปีนี่เปลี่ยนครั้งหนึงเนาะคนไทยเนาะเพิ่นสิเลือกตั้งใหม่ตลอดเนาะคือคนเก่าลงสมัครใหม่ก็ได้บางคนก็หลายสมัยก็ยังผู้เก่าอยู่ได้ เนาะแล้วบัดนี้เพิ่นว่าประเทศไทยนี่วุ่นวายในความคิดของเจ้านี่วุ่นวายวุ่นวายแบบใดในความคิดของเจ้า
คำว่าเขาวุ่นวายเขาอาจจะเบิ่งในแบบว่าในข่าวในหยัง
อืม
หลายเกินไปอะนะแต่ว่าความจริงแล้วมันบ่ได้เป็นแบบนั้น
อืม อืม
เพราะว่าประเทศไทยนี่เราเห็นแบบข่าวจับผู้ลงผู้ร้ายเนาะเพราะว่าหยังย้อนเขาตามโตทันและทันไวจับได้ไวอะนะมันก็เลยว่าคนที่บ่เคยมาเห็นนี่คิดว่ามันวุ่นวายที่จริงแล้ว
อืม
การที่มีข่าวแบบนี้มันก็ดีได้เว้าแต่พ้นแบบว่าคดีคนจิ้ง
แม่นแล้ว
ซี่ปุ้นหยังเนี่ยเวลาเขาจับมันก็จะออกข่าวออกหยังแหละเขาก็สิฮู้การเคลื่อนไหวหั้นนะ
ว่าง่ายๆก็คือคนไทยนี่เพิ่นบ่ปิดบัง
เพิ่นบ่ปิดบัง
คือสิมีข่าวอิหยังก็ตามเพิ่นสิ ทันโลกทันกระแสแบบเผยแพร่ตีข่าวให้คนทั้งโลกนี่ได้เห็นว่ามี คนบ่ดีกลุ่มหนึ่งที่มาสร้างความปั่นป่วนสร้างความวุ่นวายแม่นบ่เพิ่นก็สินำเสนอแบบเตือนภัยสังคมอยากให้คนในประเทศของเพิ่นนี่มีสติระวังตัวตลอดได้ค่อยว่าในความคิดของเจ้าดีบ่เอ้า
แม่น ดีแต่ว่าข้อยน่ะ ในมุมมองของข้อยน่ะมันดีอยู่แล้วแต่ว่าคนเฮาน่ะคือข้อยว่าหั้นแหละเขาเบิ่งว่าเห็นออกข่าวเขาเลยว่ามันวุ่นวายแต่ทุกประเทศมันก็มีคือกันหมดแต่ว่า
อืม ถูกต้องถูกต้อง
บางประเทศเขาก็บ่ค่อยออกข่าวแต่ว่าประเทศไทยนี่เพิ่นสิเสนอข่าวไวเร็วแบบว่ามีเหตุหั้นเหตุนี้ขึ้นเพิ่นสิเสนอเลยบัดนี้คนที่บ่เคยมาเห็น
ปิดไว้เนาะ
ความเจริญหรือว่าการพัฒนาหรือว่าการเสนอข่าวแบบรวดเร็วบัดนี้เขาสิมองว่าโอ้ประเทศไทยนี่วุ่นวาย
อืมเป็นตาย้านเนาะ
เป็นตาย้าน
เอาแต่ก่อนตอนเจ้าบ่มากรุงเทพตอนที่บ่เคยลงมาไทยเนี่ยเจ้ารู้สึกย้านบ่เจ้ามาไทยแรกๆเอ้า
ย้านได้ย้านหลายอย่างแล้วก็คิดว่าโอ้คนไทยนี่นิสัยบ่ดีจังซั่นจังซี่เฮาบ่เคยมาเห็นเด้อ้าวพอเฮามาแล้วบ่แม่นบัดนี้โอ้เฮามานี่เนาะคือ
ย้าน อืม
ในมุมมองคือเฮามาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่คนไทยเพิ่นเห็นเฮาเพิ่นก็ช่วยเหลือเฮาได้อ้าวบัดนี้สรุปว่าเฮาคิดผ่านๆนี่มามันบ่แม่นคือเฮาคิด
เออ บ่แม่นเอาไปเบิ่งข่าวเบิ่งหนังหลาย
อ้าว เบิ่งข่าวเบิ่งหยังหลายว่ามันวุ่นวายบางคนก็ว่ารถอยู่ไทยนี่ติดจังซั่นจังซี่มันติดอยู่ก็จริงแต่มันติดเป็นเวลาอย่างเช่นนี่
อืม แม่น
7-8 โมงนี่เพิ่นไปส่งลูกส่งหยังโรงเรียนนี่รถสิติด
แม่นแล้ว
กับตอนเย็นๆนี่เขาไปรับลูกรับเต้านี่รถออกหลายนี่สิติดแต่มันติดเป็นเวลาบ่แม่นว่ามันสิติดเบิดมื้อเบิดเว็นบางคนเห็นแต่ว่ารถติดก็ว่าติดเบิดมื้อเบิดคืนเบิดเว็นมันบ่แม่นแบบซั่นใด
แม่นแล้วแม่นแล้ว อืม คืออันอ้ายบ่าวลาวใต้เนาะอันนี้ขออนุญาตขออนุญาตคลิปอ้ายบ่าวลาวใต้เนาะอันนี้ก็ในมุมมองของเฮาเนาะเป็นคนลาวคือกันนะ
แม่น
ในมุมมองของเจ้าจะว่าประเทศไทยนี่วุ่นวายเปลี่ยนนายกบ่อยจังซั่นจังซี่บัดนี้ในความคิดของบ่าวเตยพลนี่นะบ่พรคือแบบ เขาเปลี่ยนนายกบ่อยก็ดีเลยคือแบบคนไทยนี่นะ สมมุติว่าเจ้าเข้ามาบริหารประเทศนี่เจ้าเฮ็ดบ่ถูกใจเขา บ่มีเขาเอิ้นว่าบ่มีผลงานเขาอยากได้จังซั่นซี้เจ้าเฮ็ดให้เขาบ่ได้เขาไล่เจ้าออกแล้วบางเทื่อเฮาเห็นแม่นบ่เขาประท้วงเขาขับไล่เจ้าเห็นอยู่ติ
แม่น เห็น
เขาขับไล่ออกเป็นหยังเขาจึงมีสิทธิ์มีเสียง เงินภาษีเด้เงินเดือนของข้าราชการเงินเดือนของ ผู้นำนี่ก็เงินจากประชาชนนี่แหละเก็บภาษีจากนี้ได้เขาเจ้าได้เงินหมดนี้แหละ ประชาชนคนไทยก็มีสิทธิ์มีเสียงใหญ่กว่านักการเมืองอีกเด้ คนไทยเขาว่าจังซั่นเด้ อืม
ข้อดีมันมีหลายอย่างอยู่แล้วเพราะว่าสมมุติว่า
อืม
ว่าง่ายๆกขเนาะขอขึ้นมานี่ พัฒนาหันพัฒนานี่และอีกข้อหนึ่งนี่เฮ็ดบ่แล้ว
อืม
กลุ่มหนึ่งหรือว่าประชาชนคนไทยเพิ่นบ่เห็นล่ะเพิ่นก็ อยากเป็นเนาะเพิ่นก็เป็นล่ะคนใหม่ขึ้นมานี่เพิ่นก็มาเสริมต่อข้อที่บ่ได้พัฒนาเพิ่นก็มาเฮ็ดต่อพอเฮ็ดข้อนั้นบ่นี่มันเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันลงประเทศมันก็สิเดินไปด้วยดีนะเพราะว่าเวลาสมมุติ
อืม อืม แม่น
ข้อบ่ดีเนาะผู้ใหม่ขึ้นมาเขาก็มาเฮ็ดเรื่องนี้ให้มันดีขึ้นอ้าวอีกข้ออื่นที่มันบ่ดีก็เปลี่ยนขึ้นมาคนใหม่ขึ้นมาเขาก็สิพัฒนาในข้อที่มันบ่ดีมันก็สิทับเปลี่ยนกันมันก็ดีไปเรื่อยๆนะมันเฮ็ดให้ประเทศนี่พัฒนาไว
อืมๆๆ คือ แม่นคือเฮาอยู่นะพี่น้องนี่เห็นบ่ข้างหลังเฮาก็สิมีรถไฟฟ้ารถใต้ดินอยู่ข้างหลังเฮาเนาะนี่แหละคือประเทศที่เจ้าว่าวุ่นวายประเทศที่เจ้าว่า เจริญแต่บ่มีความสงบสุขในมุมมองของเฮานี่ อยู่นี่ส่ำอยู่บ้านเจ้าของนะบ่ได้มีไผมาวุ่นวายบ่มีไผมาဆောมาหยังใดคือแบบมีความสุขไปไสมาไสก็สะดวกสบายพี่น้อง
สะดวกสบายคนไทยนี่เบิ่งนี่เขาคือบ่สนิทอิหยังเฮาได้แต่เวลาเฮาไปถามอิหยังเขาให้ความข้อคิดและคำแนะนำดีเท่าใด
อืม อืม ประเทศที่เจริญแล้วนี่แม่นบ่พี่น้องเวลานี่สำคัญมากที่สุดได้บ่ที่เพิ่นสิบอก เลิกงานมาบางคนนี่ไปขับแกร็บขับโบต่อหาเงินต่อ
โอ้ประเทศไทยมันเปิดกว้าง
เขา 2-3 ทุ่มยังเข้านอนเขาหาเงินเดือนหนึ่งนี่บ่แม่นน้อยได้4-5หมื่นเด้
เปิดกว้างประเทศไทยเนาะมันเฮ็ดหยังก็ได้
อืม เขาเจ้าหาเงินได้หลายเด้นี่แหละโอกาสในประเทศที่ บางคนคนลาวบางคนนี่ บ่กล้าที่จะเข้ามาไทยตอนข้อยน้อยๆคือกัน ผู้เฒ่าผู้แก่สิบอกว่าโอ้ยประเทศไทยเป็นจังซั่นเป็นจังซี่เด้อไประวังเด้อ เขาสิเว้าจังซี่และผู้เฒ่าเหล่านั้นเคยมาประเทศไทยบ่บ่เคยมาเป็นหยังจึงเว้าเล่าเรื่องมาจากเขาเล่าต่อๆกันไป แต่บ่เคยมาสัมผัส
แม่นคนบ่เคยมาสัมผัสเบิ่งแต่ในข่าวนี่ยังหลาย
บัด แม่นแต่ว่าเฮาผู้มาสัมผัสบัดคือเฮาผู้มาแท้บัดนี้เฮา บ่มีหยังเลยสบายๆโอ้คนไทยเป็นคนแนวนี้ บัดนี้เฮามาสังเกตเบิ่งเนาะนักท่องเที่ยวทั้งต่างชาติทั่วโลกที่เขามาเที่ยวเด้บ่พร เต็มแม่นบ่สถานเที่ยวต่างๆ
อ้าวนี่ฝรั่งมันมานอนอยู่นี่ เขาไปสิสนใจคนไทยเขาบ่ได้มายุ่งได้
นั่งวะ
มานอนคุโรเต็มอยู่นี่
แถวห่มไม้อะเนาะ
ทุ่มไม้เขามันอิสระประเทศไทย
แม่นนี่แหละพี่น้องนี่แหละคือสิ่งที่เฮาได้เห็นเนาะอันนี้บ่าวลาวใต้เพิ่นก็ว่า ขออยู่ในแบบของเพิ่นซะกันด้านก็ตามแต่เพิ่นว่าบ่พัฒนาก็ตามแต่แต่มันสงบสุขเพิ่นว่าอ่ะก็แล้วแต่มุมมองของไผของมันเนาะคลิปนี้เนาะฝากถึงบ่าวลาวใต้เนาะบ่พรเนาะอันนี้ก็บ่ได้ว่าอ้ายเพิ่นดอกความคิดของเพิ่นเนาะบางคนก็ไปคอมเมนต์ว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมจังซั่นจังซี่เด้ ก็มีหลายอยู่เด้ <laughs> ก็แล้วแต่อันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะบางคนนี่ก็ว่าโอ้ตั้งฉายาให้เรามนุษย์ธรรมเจนใหม่ว่ะมนุษย์ธรรมรุ่นใหม่อายุน้อยว่ะโอ้เจ้าของว่ะก็บ่ว่ากันเนาะอันนี้คลิปนี้ก็ขออนุญาตเด้อว่าเราไต่เด้อบ่เครียดบ่ขมบ่ว่ากันบ่ได้ใส่ร้ายป้ายสีกันความคิดของไผของมันเนาะความคิดของพวกเฮาของบ่าวพรนี่ก็ที่เฮาอยู่ประเทศไทยนี่เฮาว่าบ่มีหยังเป็นตาย้านแล้วก็บ่มีหยังวุ่นวาย
เฮาเพียงแต่ว่าอยากมานำเสนอความเป็นจริงให้เห็นนะ
แต่มุมมองที่เฮาอยู่นะที่เฮาใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยบ่แม่นว่าเฮาแต่งเรื่องขึ้นมานี่แหละเฮาอยู่สวนสาธารณะคือจังซี่ก็บ่มีไผมาถามหาหันหานี่เอกสารบ่เพิ่นบ่ได้มาสอนเฮาเด้เนาะนอกจากเสียว่าเฮาไปเฮ็ดผิดกฎหมายบ้านเมืองของเพิ่นเฮาก็ต้องผิดแน่นอนแหละเนาะแต่เพิ่นตรวจว่าเพิ่นก็มีตรวจแน่พี่น้องแต่เพิ่นก็บ่ได้มาคุกคามหยังเฮา ว่าเพิ่นว่าเจ้าหน้าที่อิหยังก็สงบเนาะพี่น้องอยู่กับคนไทยเฮ็ดงานกับคนไทยก็บ่มีหยังเด้ข้อย
แม่นเห็นเขามีบัตรมีหยังถูกต้องตามกฎหมายเพิ่นก็บ่ได้สนใจเฮาดอกมาตรวจแล้วก็แล้วเพิ่นก็แฮ่งดีเนาะ
แม่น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 
ให้ความปลอดภัยกับเฮาอีกนะเจ้าหน้าที่เพิ่นดูแล
เนาะพี่น้องเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ
ครับ